สวัสดีเพื่อนพนักงานชาว Southland Resource ตรังทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจร่วมกันในเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นรากฐานของความน่าเชื่อถือในองค์กรของเรา นั่นคือ นโยบายและแนวปฏิบัติการแจ้งเบาะแส หรือข้อร้องเรียน หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า Whistleblowing Policy ครับ วัตถุประสงค์หลักของเราในวันนี้ คือการส่งเสริมความโปร่งใส และจริยธรรมภายในบ้านหลังนี้ของเราครับ ทุกคนครับ ที่นี่เราเชื่อว่าความเงียบไม่ใช่คำตอบครับ กลุ่มบริษัท Southland ของเรายึดมั่นในมาตรฐานความโปร่งใส และความซื่อสัตย์เป็นที่สุด ดังนั้นเราอยากสนับสนุนให้ทุกคนช่วยกันเป็นปากเสียง หรือ be the voice ให้กับความถูกต้อง แทนที่จะเพิกเฉยต่อการกระทำผิดนะครับ เป้าหมายของนโยบายนี้คือต้องการให้ทุกคนกล้าที่จะแจ้งเบาะแสโดยปราศจากความกลัว และมั่นใจได้ว่าจะไม่ถูกเลือกปฏิบัติใด ๆ ครับ แล้วพฤติกรรมแบบไหนบ้างที่อยู่ในข่ายที่ต้องแจ้ง นโยบายนี้ครอบคลุมตั้งแต่ หนึ่ง. การละเมิดจรรยาบรรณ สอง. การละเมิดกฎระเบียบ และ สาม. อะไรก็ตามที่สร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงบริษัทครับ ยกตัวอย่างชัดๆเลยนะครับ เช่น การคอร์รัปชัน การฮั้วประมูลหรือต่อต้านการแข่งขัน การใช้ข้อมูลวงในไปหาผลประโยชน์ การฝ่าฝืนข้อบังคับบริษัท รวมถึงเรื่องละเอียดอ่อน อย่างการคุกคามทางเพศ หรือการเลือกปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรายอมรับไม่ได้ครับ ทีนี้มาถึงคำถามยอดฮิตครับ แจ้งแล้วต้องบอกชื่อไหม จริงๆ แล้วท่านสามารถเลือกเป็นบุคคลนิรนามได้ครับ แต่ข้อเสียคือความน่าเชื่อถือของข้อมูลอาจจะน้อยกว่า และยากต่อการติดตามผล แต่ถ้าท่านเลือกระบุตัวตน ข้อมูลจะมีน้ำหนักและความน่าเชื่อถือมากกว่า อีกทั้งยังง่ายต่อทีมงานในการสืบสวนข้อเท็จจริงครับ ผมขอยืนยันเลยว่า เพื่อความมั่นใจของผู้แจ้งที่มีเจตนาดี บริษัทรับรองการคุ้มครองความปลอดภัยให้ท่านอย่างเต็มที่แน่นอนครับ แล้วจะทำอย่างไรให้มั่นใจว่าแจ้งไปแล้วจะได้รับความคุ้มครอง ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่การแจ้งนั้นเข้าข่าย สี่ ข้อนี้ ท่านจะได้รับความคุ้มครองทันที หนึ่ง. ข้อมูลนั้นต้องเป็นความจริง สอง. ท่านมั่นใจว่าหลักฐานที่มีนั้นถูกต้อง สาม. ท่านไม่มีเจตนาที่จะให้ร้ายหรือรายงานเท็จ และที่สำคัญต้องไม่ได้ร้องเรียนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวครับ ถ้าครบตามนี้สบายใจได้เลยครับ ท่านปลอดภัยแน่นอน บริษัทปกป้องท่านอย่างไรบ้าง เรามีมาตรการเข้มข้นครับ อย่างแรกคือ การรักษาความลับ เราจะไม่เปิดเผยชื่อ ที่อยู่ หรือข้อมูลระบุตัวตนของท่าน อย่างที่ สอง ความปลอดภัยของข้อมูล ระบบการเก็บรักษาข้อมูลของเราจะคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้แจ้งเป็นหลัก นอกจากนี้เรายังมีมาตรการเชิงรุก หากท่านรู้สึกไม่ปลอดภัย สามารถร้องขอความคุ้มครองพิเศษได้เลย และสุดท้าย หากมีผลกระทบเกิดขึ้น เรามีมาตรการเยียวยาเพื่อบรรเทาทุกข์อย่างเป็นธรรมครับ ข้อนี้สำคัญมากครับ บริษัทมีนโยบาย Zero Tolerance หรือไม่ยอมรับโดยเด็ดขาด ต่อการกลั่นแกล้งผู้แจ้งเบาะแส ห้ามมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน ห้ามย้ายสถานที่ทำงาน ห้ามพักงาน ห้ามข่มขู่คุกคาม หรือไล่ออก เพียงเพราะเขาทำสิ่งที่ถูกต้อง ใครฝ่าฝืนทำเรื่องเหล่านี้ ถือเป็นความผิดร้ายแรง และจะถูกดำเนินการทางวินัยทันทีครับ เมื่อพบเห็นแล้วจะแจ้งใครดี ถ้าเป็นเรื่องทั่วไป สามารถแจ้งหัวหน้าแผนกหรือผู้จัดการของท่านได้เลย แต่ถ้าพบเห็นการกระทำผิด ให้แจ้งไปที่คณะกรรมการตรวจสอบ โดยต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นนะครับ และกรณีที่เป็นเรื่องร้ายแรงหรือละเอียดอ่อนมากๆ สามารถส่งเรื่องตรงถึงผู้อำนวยการตรวจสอบภายใน หรือกรรมการผู้จัดการ เอ็ม ดี ได้เลยครับ ช่องทางติดต่อเราเปิดกว้างครับ ทางไปรษณีย์ส่งไปที่สำนักงานหาดใหญ่ตามที่อยู่บนหน้าจอนี้ครับ ห้าสิบห้า ถนนราชยินดี ทางเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซาท์แลนด์โฮลดิ้งส์ ดอท คอม เข้าไปที่เมนู Contact Us หรือสะดวกสุดๆ ที่โรงงานของเราก็หย่อนใส่กล่องรับแจ้งเบาะแส และแสดงความคิดเห็นที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ ในบริษัทได้เลยครับ หลังจากเราได้รับเรื่องแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เรามีกรอบเวลาทำงานชัดเจนครับ โดยจะใช้เวลาพิจารณาภายใน สี่สิบห้า วัน ซึ่งในระหว่างนั้นเราจะมีการตอบกลับไปยังท่าน สาม เรื่องหลักๆ คือ หนึ่ง ยืนยันว่าท่านได้รับความคุ้มครอง สอง แจ้งวิธีการสอบสวนให้ทราบ และ สาม แจ้งความคืบหน้าเป็นระยะครับ ขั้นตอนการทำงานของเราโปร่งใสและเป็นระบบครับ เริ่มจาก หนึ่ง ทบทวน คณะกรรมการตรวจสอบจะนำเรื่องเสนอต่อบอร์ดบริหาร สอง สอบสวน หากจำเป็นจะมีการแต่งตั้งทีมเฉพาะกิจเพื่อค้นหาข้อเท็จจริง สาม รายงานผล ทีมสอบสวนจะรายงานกลับมายังคณะกรรมการและบอร์ด และ สี่ สรุปผล เพื่อพิจารณาบทลงโทษและออกมาตรการแก้ไขปัญหาครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมขอส่งต่อคำมั่นสัญญาจากผู้บริหารของเรา เรามุ่งมั่นที่จะแก้ไขการกระทำผิดทันทีที่ตรวจสอบพบ เพื่อรักษามาตรฐานความซื่อสัตย์ขององค์กรไว้ เอกสารนี้ได้รับการอนุมัติและลงนามโดยคุณแสงชัย ธีระสารวงศ์ผู้จัดการสาขาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เองครับ ขอให้ทุกคนมั่นใจและช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อบ้าน Southland Resources ของเรานะครับ ขอบคุณครับ